สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ร้านต.เจริญการยางค่ะ จำหน่ายล้อและยางป้ายแดงถอศูนย์นะคะ มียางใหม่ด้วย พี่ๆใช้ยางเบอร์อะไรนะคะ แม็กพร้อมยางรุ่นไหนสามารถพิมพ์เข้ามาพูดคุยสอบถามได้เลยนะคะ ตอนนี้หน้าร้านนะคะ เราก็กำลังเปลี่ยนชุดโปรล้อฟอร์ดค่ะพี่ๆขานะคะ เดี๋ยวให้น้องนะคะทำการย้ายเซ็นเซอร์ สักครู่เนาะก็จะ ลูกค้าเป็นขอบ 20 อยู่แล้วนะคะ วันนี้มาเลือกเปลี่ยนเป็น รุ่นใหม่เนาะนะคะ ถือว่าเป็นทางเลือกที่ดีมากๆเลย แนะนำแล้วกันค่ะ ลูกค้าที่ใช้ฟอร์ดนะคะ ใช้ฟอร์ดเน้นใช้งานขับเดิมอยู่แล้วนะคะ สไตล์เดิมเลยเนาะ มีทั้งตัว Next Gen Sport นะคะ ไทเทเนียม Wildtrak ขอบ 20 พี่ๆเลือกได้เลย ซึ่งตอนนี้เราจัดโปรนะ ซึ่งตอนนี้เราจัดโปรในที่นี้คือล้อเก่าขนาดเดียวกันแลกซื้อใหม่ขนาดเดียวกันจ่ายเพียง 16,000 บาทค่ะลูกค้าค่ะคันนี้ของพี่เขาเป็นขอบ 20 เนาะขอบ 20 ไทเทเนียมนะคะ แล้ววันนี้มาเปลี่ยนใหม่เลือกเป็นนี่เลยค่ะ Next Gen Sport ขอบ 20 นะคะยางมาคู่ตัวเลย เป็นล้อและยางป้ายแดงถอดศูนย์ถอดก่อนใช้งานจริง เส้นสีตุ่มยางอยู่ครบเลยนะคะ มีสินค้าให้เลือกหลายชุดอยู่นะ ตัวนี้นะคะ ลูกค้าค่ะ มาดูซิว่าชุดนี้สัปดาห์ที่เท่าไหร่กันนะคะ เป็นล้อและยางปี 2024 นี่แหละพี่จ๋า31 นะคะ 31 สัปดาห์ที่ 31 ปี 2024 ถือว่าใหม่นะลูกค้าค่ะ ค่อนข้างใหม่มากๆเลยนี่คือเส้นสีหน้ายางก็คือ ล้อและยางป้ายแดงอย่างที่น้องแจ้งไหมพี่นะคะนี่ นะคะ สวยงามค่ะ มากกว่าความสวยนะคะ ก็จะได้เป็นความแข็งแรงทนทานเนาะรักษาง่ายแล้วเดิมๆพี่ และราคานี้โอ้โหพิเศษสุดๆเลยนะคะ แนะนำเนาะใครใช้ฟอร์ดพี่ๆค่ะ ทั้งกระบะแล้วก็เป็น SUV อย่างเอเวอเรสต์ คุ้มค่ามาก คุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยนะคะ ทุกขนาดเลยลูกค้า ถ้าเป็นล้อกระบะเนาะเอามาแลกซื้อก็ 16 16 จ่ายเพียง 16,000 นะคะ 17 17 จ่ายเพียง 16,000 ขอบ 16 ขอบ 17 นะคะ ยางที่ติดมาเป็น Bridgestone พอ 18 20 นะยางคู่ตัวยางติดมาจะเป็น goodyear นะพี่นะราคาแล้วก็เบอร์ก็จะต่างออกไปจากรุ่นก่อนหมายถึงเบอร์ยางนะพี่เนาะนะคะอย่างขอบ 20 ยางปัจจุบันเป็นเบอร์ 255 นะคะสำหรับ Ford Everest 255 55 R20 ซึ่งวันนี้ถ้าพี่เขาเลือกเปลี่ยนเฉพาะยางได้เลยค่ะ เฉพาะยางก็มีโปรเหมือนกัน มีโปรนะคะ มีโปร4เส้นอยู่ที่ 14,500 นะคะ 14,500 ทั้งนี้ลูกค้าเลือกเปลี่ยนเป็นแม็กพร้อมยางก็จะได้เป็นล้อใหม่เลย เพิ่มส่วนต่างอีกนิดนึงนะคะ เพิ่มส่วนต่างเท่าไหร่พี่ๆยาง 14,500 เนาะ 16,000 นะคะ เพิ่มเป็นจ่าย 16,000 บาท 14,000 14,500 ลบ 16,500 เหรอลูกค้า <laughs> ตกคณิตปะเนี่ย นะคะไม่น่าจะคิดยากนะแต่มันคิดยากอยู่นะลูกค้าเดี๋ยวพาไปชมดีกว่าพี่ๆค่ะนะคะ เสียงชัดไหมนี่ลูกค้า เมื่อวานเนี่ยคุยอยู่คนเดียวประมาณ10 นาทีได้มั้งพี่ๆนะคะ ลูกค้าบอกว่าเสียงไม่มีครับพี่ก็บอกช้าช้าเนาะลูกค้านะคะเราถึงว่าไม่มีคนดูเลยลูกค้าเสียงไม่มีใช่ไหมตอนนี้เสียงชัดไหม เสียงชัดหรือเปล่าจ๊ะ นี่เลยลูกค้านะคะนี่จะเป็นตัว Next Gen Sport ขอบ20เนี่ยมีหลายชุดนะพี่เอาชุดไหนมาเลือกได้เลยที่ตั้งอยู่นี้เป็นชุดใครชุดมันเลยค่ะพี่ๆค่ะนะอ่ะลูกค้าพี่เอา วงหนึ่งพี่เอาอันนี้อันนึงแล้วเอานู้นนะเอานู้น แล้วก็ไม่ใช่ลูกค้านะคะที่ตั้งเนี่ยเป็นชุดใครชุดมันเนาะพี่ๆเอาให้ลูกค้าได้ดู ชุดใครชุดมันก็จะเป็นสัปดาห์นะคะคือตรงกันตรงกันยกเว้นแต่ว่ามันก็จะมีสัปดาห์รันต่ออย่างเช่นนะคะอย่างเช่นสมมุติว่ามี27นะคะ27 2 28 2แบบนี้คือนั่นคือสัปดาห์รันต่อสัปดาห์ยางนะคะมาจากศูนย์แบบนี้เลยไม่ได้สลับเนาะพี่เนาะแต่ถ้าเกิดว่ามันโดดนะคะอย่างชุด4เส้นนี้นะคะสัปดาห์ที่11เส้นหนึ่งสัปดาห์ที่20เส้นหนึ่งสัปดาห์ที่3 5ประมาณนี้ก็คือนั่นคืออาจจะไม่ใช่ชุดเดียวกันแต่ถ้าเกิดว่ามันรันต่อภายใน1หรือ2สัปดาห์นะคะก็อาจจะเป็นชุดเดียวกันมาแบบนี้จากศูนย์เลยนะคะพี่วันนี้หนูเจ็บคอมากเลย เจ็บคอมากเลยสงสัยจะแบบว่า <laughs> เราเจอกันบ่อยแล้วช่วงนี้เนาะ อยากมาเจอพี่ๆทุกวันเลยวันละ3เวลาค่ะลูกค้าอันนี้เป็นฟอร์ดขอบ16แล้วก็ขอบ17เนาะยังมีสินค้านะคะให้เลือกหลายชุดเหมือนเดิมนะคะอย่างที่บอกเลยว่าฟอร์ดตอนนี้คือ เนาะเขา ถ้ามีขนมเค้กก้อนหนึ่งพี่เขาแบ่งไปเยอะแล้วนะตอนนี้นะคะพูดไม่ได้เลยว่าใครเป็นเจ้าตลาดในบรรดารถไม่ว่าจะเป็นกระบะแล้วก็ฝั่ง SUV PPV นะคะตอนนี้คือมันแบ่ง พูดไม่ได้เลยว่าใครแบบว่าเป็นเจ้าตลาดหรืออะไรอย่างนี้เพราะยุคมันเปลี่ยนสมัยมันเปลี่ยนนะคะพี่ก็สังเกตเอาว่าตอนนี้บนถนนเนี่ยพี่ขับสวนไปสวนมาเนี่ยคือ อันไหนเยอะนี่ล้อฟอร์ดเยอะมากก็แสดงว่านะคะ ในจำนวนเค้กก้อนกลมๆเนี่ยมันก็ถูกแบ่งไปตามเนาะลูกค้าตามตลาดนะคะฟอร์ดขอบ16ขอบ17นะที่น้องแจ้งเลยถ้าเน้นใช้งานนะคือเอาตรงรุ่นก็ได้ลูกค้าขานะคะ16 16 16,000 17พี่ใช้17อยู่แล้วเอามาเปลี่ยนแม็กพร้อมยางแบบนี้ลูกค้าก็จ่าย 16,000อะพี่ได้ล้อใหม่ไปด้วยยางใหม่ด้วยยางใหม่นะคะถอดศูนย์เลย2424นี่คือสัปดาห์ยางมีหลายชุดลูกค้ามาเลือกนะพี่ๆหานะคะร้านเปิดตั้งแต่8โมงถึง5โมงใครมาหลังเวลามาล่วงเวลาแจ้งน้องล่วงหน้าได้เลยนะคะเดี๋ยวอยู่รอพี่ๆนะคะเดี๋ยวอยู่รอค่ะนะคะอย่ารอกันอย่างเดียวเนาะลูกค้าขานะคะ เคยเจอลูกค้านะคะเคยเจอแบบว่ารอพี่หน่อยนะพี่เลิกงาน 5:30 ถึงร้านก็ประมาณสักทุ่มหนึ่งส่งแบบว่าแคปหน้าจอเนาะแคปหน้าจอเลยว่า ในไลน์อ่ะพี่ในไลน์นะคะก็จะขึ้นนะแผนที่ลิงก์อะไรแบบนี้มันก็จะขึ้นมาว่ากี่ประมาณชั่วโมงกว่าๆถึงร้านนะคะรอยัน3 ทุ่มลูกค้า รอยัน3 ทุ่มไม่ได้กินข้าวนะ ลูกค้าไม่มา ไม่มาไม่พอลูกค้าก็จะถามว่าพี่ถึงไหนแล้วคะลูกค้าบล็อกไลน์อีก ซะอย่างนั้นเนาะลูกค้าเนาะ อย่าหลอกกันอย่างเดียวนะคะอย่าหลอกกันจ้ะพี่จ๋านะคะ ติดธุระยังไงก็คือขอให้บอกทีนี้พี่เขาแบบ ส่งแบบแม่นยำนะคะทีนี้ใครมาหลังเวลานี้ต้องเก็บมัดจำก่อน ลูกค้าคะสะดวกมัดจำไหมคะ500 บาทแบบนี้หนูจะได้อยู่รอนะคะช่างจะได้ standby รอจริงๆไม่อยากเก็บหรอกลูกค้าแต่ว่านะคะเพื่อเหตุฉุกเฉินขัดข้องรอจน3 ทุ่มจริงๆนะพี่นะคะลูกค้าไม่มาค่ะบล็อกไลน์อีกนะคะหนำซ้ำ จะไปออกโหนกระแสก็อะไรอยู่ <laughs> ใจแบบว่ายังไม่เข้มแข็งพอที่จะ รับรถทัวร์ค่ะลูกค้าค่ะนะคะตัวไหนอีกพี่ๆค่ะสนใจเป็นรุ่นไหนอีกเมื่อเช้าก็มีนะคะพี่ๆมาใช้บริการเนาะไม่ว่าจะเป็น Isuzu ZP นะคะมาไม่ทันลูกค้า Isuzu ZP Revo ตัว Revo 2.4 ขอบ17นี่ไปแล้วไปหลายชุดแล้วเมื่อเช้านี่นะ GR Sport ก็ไปอัปเดตนิดนึง ชัดเจนครับขอบพระคุณค่ะคุณพี่เอกนะคะเมื่อวานเนี่ยโหพี่ แล้วไม่บอกหนูเลยอ่ะลูกค้าหนูพูดประมาณ10 นาทีนะคะ พูด10 นาทีไม่มีเสียงนะพี่2 4 5 7 10 16เท่าไหร่มีทั้ง คุณพี่ ยุทธนามีทั้ง Dunlop นะคะ Dunlop Grantech AT5 เนาะ4เส้น 12,000นี่คือยางใหม่นะพี่เนาะถ้าเกิดลูกค้าอยากได้เป็น Bridgestone สเปคเดิมเนาะ Dueler HT 840 4เส้นอยู่ที่ 16,500 เป็นราคาโปรโมชั่นค่ะพี่ๆนะคะนี่คือยางใหม่เลยน้องติดตั้งให้ด้วยนะลูกค้าค่ะ GR Sport เนาะเมื่อวานลูกค้าจะเห็นว่าหลายชุดอยู่นะตอนนี้ถ้าไม่นับชุดจองเหลือกี่ชุดคะพี่ๆเหลือ1ชุดแล้วลูกค้าขานะคะอัปเดตซินี่เหลือ1ชุดนะเมื่อเช้าไปแล้วชุดหนึ่งหนูมาไม่ทันเนี่ยลูกค้า มาไม่ทันขอบพระคุณพี่ๆมากเลยนะคะที่มาแวะมาใช้บริการเนาะลูกค้า เหลือ1ชุดนะ GR Sport ลูกค้ามาได้เลยมาได้เลยถ้าเกิดว่ามีสินค้าเข้าลูกค้าบอกว่าถ้าเกิดว่าพี่ไป 2-3 วันนี้พี่ไม่ทันแน่นอนนะคะสิ้นเดือนได้ไหมได้เลยลูกค้าเดี๋ยวหนูอัปเดตเพราะฉะนั้นพี่กดติดตามไว้กดติดตามไว้ค่ะลูกค้าค่ะก็จะไม่พลาดโปรโมชั่นดีๆไม่ซื้อไม่หาไม่ว่าไม่เป็นไรพี่แวะมาพูดมาคุยเนาะมาเม้ามอยพบปะสังสรรค์ <laughs> พบปะสังสรรค์นะมีปฏิสัมพันธ์ต่อกันลูกค้าขานะคะมาได้เลยสอบถามราคาได้นะคะอย่างน้อยพี่ได้รู้ราคานะคะราคายาง 4เส้นเท่านี้นะถูกแพงไม่ว่ากันเนาะพี่เนาะเอาไว้ถูกใจค่อยมาใช้บริการนะคะลูกค้าอย่างน้อยเรารู้ราคาเนาะอ่ะอัปเดตค่ะอัปเดตอะไรอีกน้องอัปเดตอะไรอีก อัปเดตฝั่งนี้รถเก๋งก็จะมีนะคะ Honda คือมีทั้ง15 16เลยนะพี่ๆตอนนี้ Honda City เนาะมีทั้ง15 16เลือกให้บริการเลือกใช้บริการได้เลยลูกค้าค่ะนะคะแล้วก็ มี1ชุด นะคะ นิสสัน ใครใช้นิสสันมาร์นิสสันอเมร่านิสสันโนตนะพี่เนาะมี1ชุด 10,000 เท่านั้นนะคะเอาแม็กเก่ามาแลกมาเถอะนะพี่นะจ่ายเพียง 10,000 บาทถ้าใครใช้ล้อกระทะอาจจะเพิ่มส่วนต่างมากกว่านี้เนาะอาจจะใช้เงินมากกว่า 10,000 บาทแบบนี้ค่ะขอดู Dunlop ขอบ17ได้เลยค่ะพี่ Dunlop ขอบ17หมายถึงแม็กพร้อมยางของอีซูใช่ไหมลูกค้าคุณพี่ จะเอาอะไรกันครับ จะเอาอะไรกับคน จะเอาอะไรกับคน คุณพี่จะเอาอะไรกับคน ใช่พี่จะเอาอะไรกับหนูอ่ะ <laughs> หยอกเล่นหยอกเล่นลูกค้านะคะหนูอ่านตามชื่อลูกค้าเนาะคุณพี่ท่านอื่นอย่าตกใจนะคะหนูอ่านชื่อพี่ตามชื่อเฟซพี่นะคะ เมื่อวานนี้ก็มีอะไรนะมากมายก่ายกองลูกค้านะเขาพี่เขาตั้งชื่อ มากมายก่ายกอง <laughs> ลูกค้าก็บอกอะไรมากมายก่ายกองชื่อพี่เขาค่ะนะคะตัวนี้นะลูกค้า 14,500 ลูกค้าใช้ Highlander ไหม MU-X MU-7 แจ้งน้องได้เลยนะคะถ้าเป็น Isuzu Highlander เนาะ16อ่ะ มาใส่ขอบ17กำลังดีนะคะกำลังแจ๋วลูกค้าเพราะว่านะคะราคาจับต้องได้ราคาไม่ได้โดดมากลูกค้าเปลี่ยนยางครั้งต่อไปก็ ประหยัดสตางค์เนาะเพราะยางขอบ17น่ะมันยังไม่โดดไปสัก 20,000 แบบนี้ไงลูกค้ามันยังอยู่ที่หมื่นต้นๆหมื่นกลางๆนะคะแบบนี้ถ้าแม็กพร้อมยางชุดนี้เลยอยู่ที่ 14,500 บาทรวม turn แม็กเดิมค่ะใส่กระบะ Isuzu Highlander ได้เลยนะลูกค้า MU-7 MU-X ก็ดีค่ะใส่ได้เลยราคาน่าฟังนะลูกค้าได้ทั้งแม็กและยางยกชุดเลยและยางปี 2024 นะคะอันนี้คือรวมทุกอย่างเสร็จสรรพแล้วนะคะถ้าเกิดว่าเขามีการ milling อันนี้คือ milling เรียบร้อยแล้ว เปลี่ยนฝาดุมมีให้นะคะน็อตแท้ศูนย์จบราคานี้เลย สัปดาห์ที่ 2 ปี 2024 ค่ะนี่คือยางนะพี่นะ อ่ะ น่าจะมีชุดเดียวอ่ะคุณพี่ น่าจะมีชุดเดียวนอกนั้นก็จะเป็นไฮแลนเดอร์นะคะไฮแลนเดอร์จะยางติดมา Bridgestone ลูกค้าขายางเบอร์เดียวกันนะ265 65 17นะคะแม็กลายเดียวกันเลยนะคะแม็กลายเดียวกันเลยส่วนใหญ่ที่จะเจอคำถามบ่อยมากว่าพี่ขอดูแม็กขอบ17หน่อยครับนะคะมีลายเดียวให้เลือกเหรอนะคะใช่ลูกค้าค่ะถ้าเป็นล้อเดิมๆนะลูกค้า มันก็จะมีตามรถรุ่นปีนั้นๆเลยนะคะ อันนี้เราเคยเห็น two-tone ไหมพี่ไม่เคยนะคะถ้าเป็น two-tone ไม่มีลูกค้าไม่มีที่มันติดมาจากศูนย์เนาะถ้าเกิดว่าไปเจอไปอะไรอาจจะ เป็นล้อที่ทำมาหรืออะไรแบบนี้ลูกค้าจะไม่มีนะแบบนี้ two-tone มีไหมนะคะไม่มีสีดำสีดำก็จะเป็นสีดำหนูก็ยังไม่เคยเจอไม่รู้ว่าเขาทำหรือเปล่าเนาะถ้ามันเป็น X Series ใช่ไหมมันจะเป็นแม็กสีดำเงาหรืออะไรแบบนี้ค่ะหนูยังไม่เคยเจอนะพี่นะก็ยังไม่มีเช่นกัน17ก็จะประมาณนี้ลูกค้าค่ะถ้าเน้นใช้งาน ลูกค้าไม่ต้องไปคิดมากเนาะเพราะว่าแน่นอนค่ะแม็กมันก็คือตรงรุ่นแข็งแรงทนทานตามคอนเซปต์นะคะตัวสเปคศูนย์อยู่แล้วนะแต่ถ้าเกิดว่าอยากเพิ่มสีสันในการขับขี่พี่อยากจะให้สวยก็มีทางเลือกหลากหลายคือหนึ่งอะไรพี่ใส่ล้อแต่งไหมล้อแฟชั่นล้อซิ่งนะมีลายค่อนข้างเลือกหลากหลายที่น้องพูดมาที่ร้านมีขายไหมไม่มีลูกค้าค่ะนะคะอันนี้พูดไว้ว่า เราไม่ได้ขายเราขายเน้นของเดิมของแบบนี้ลูกค้า เพราะฉะนั้นวันนี้เรามาเจอกันแสดงว่าพี่ก็ต้องการใช้ของเดิมใช่ไหมคะใช้ของเดิมใช้ของที่มันเป็นแบบว่าติดมากับศูนย์คือกลุ่มลูกค้าคนใช้งานนั่นเองเนาะนะคะก็จะเจอน้อยนะคะเจอน้อยว่ามาถามหาล้อแต่งล้ออะไรแบบนี้นะคะก็จะเจอน้อยนะทีนี้พออยากจะเพิ่มสีสันในการขับขี่ถ้าเป็นล้อเดิมก็จะเป็นขยับมาเป็นขอบ18พอ18ปุ๊บนี่ราคามันโดดลูกค้าค่ะนี่คือราคามันจะโดดเลย18ตัวนี้จะเป็นล้อ MU-X ถ้าพี่ชอบใส่ได้เช่นกันนะคะ MU-X Elegant ขอบ18โฉมใหม่2025นะคะ ยางปี24ชุดนี้ลูกค้าจะจ่าย 25,000 บาทเห็นพี่เห็นไหมราคามันเปลี่ยนเลยทีนี้ก็ลูกค้าก็ถ้าพี่เน้นใช้งานไม่เอาเอา17ก็พอนะคะราคามันก็ซอฟๆจับต้องได้เนาะนะคะทีนี้พอจะเปลี่ยนยางต่อไปนะคะอาจจะหมื่นต้นๆหมื่นกลางๆราคาไม่เกินนี้ถ้าเป็นขอบ17ทั้งนี้ทั้งนั้นอีกกี่ปีเราถึงจะเปลี่ยนยางพี่3ปีได้ไหม4ปีได้ไหมก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานลูกค้าเดี๋ยวก็มีล้อรุ่นใหม่ๆมาให้เราเลือกเปลี่ยนเนาะพี่เนาะถ้าพี่ไม่เปลี่ยนรถซะก่อนนะคะมีล้อรุ่นใหม่ทุกปีก็จะเป็นเวอร์ชั่นนั้นๆไปเลยนะคะลูกค้าก็อย่าไปเพิ่งคิดมันถึงอนาคตภายภาคหน้าดีไม่ดีลูกค้าเปลี่ยนรถออกใหม่ป้ายแดงอีกแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเอาวันนี้ก่อนเนาะมันจะเป็นลายนี้ลูกค้าค่ะเหมือนกัน18ก็จะเป็นลายนี้ราคาก็เปลี่ยนพอเป็นรุ่นนี้จะลูกค้าจะใช้เงิน 22,000 23,000 ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะเพราะว่ายางขอบ18ราคามันก็โดดช่องว่างห่างกันค่อนข้างเยอะลูกค้านะ17ก็ราคานี้นะยางก็คือไม่เท่ากัน นะพอ18ก็คือราคาก็จะ เราก็มาดูว่ารถเรานะคะกี่ปีแล้วสัก10ปีได้ไหมถ้าใส่18มันก็ไม่จำเป็นหรือที่บ้านมีรถหลายคันแบบนี้นะคะเราก็อันเนี้ยไว้ใช้งานนะอีกคันนึงเอาไว้แต่งจัดเต็มแบบนี้ก็ได้เช่นกันค่ะมันก็มีเลือกหลากหลายแล้วแต่ลูกค้าก็คือว่าลูกค้า เลือกแบบไหนบางคนก็คือรถ10กว่าปีอยากจะได้ล้อ RS มาก็คือต้องแบบโอ้พี่คะนะคะมีเหมือนกันนี่เดี๋ยวขอเล่าก่อน ลูกค้าแบบว่ารถเป็น10ปีนะแม่ Isuzu Highlander เป็นรุ่น cab ด้วยนะคะเป็นรุ่น cab ตั้งใจมาเอาตัวนี้เลยลูกค้า <laughs> ตั้งใจมาเอาตัว RS เลยนะคะ ไม่ซีเรียสเลยคือราคาเท่าไหร่คือเขาไม่สนใจเพราะว่า ลูกค้าพร้อมจ่ายนะคะก็เลยบอกว่าพี่มันคือแบบว่าลูกค้าที่บ้านมีรถหลายคันใช่ไหมรู้เลยนะคะถ้าเกิดรถหลายคันพี่เอาคันนี้ไปใช้งานก็พอไหมเดี๋ยวคันอื่นก็ค่อยมาแบบไอ้นี่เอานะคะจริงๆขายได้ไหมขายได้แต่ว่ามันก็เกินความจำเป็นไปอะลูกค้านะคะ ก็ถ้าพี่อยากเน้นสีสันก็เชียร์เอาลูกค้าวันนั้นลูกค้าใส่ขอบ18ไปนะพี่รถ10กว่าปีเป็นแคปด้วยนะคะเขาอยากได้ขอบ20 RS เพราะว่ามันสวยแบบนี้นะคะอ่ะหันมาอีกทีเป็นไงลูกค้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะไทเทเนียมเนาะของลูกค้าน่าจะเป็นสีอะไรนะเป็นรุ่นพิเศษหรือเปล่าเป็นสี blue อะไร Blue Night เหรอลูกค้าหนูจำไม่ได้นะ ตัวนี้สวยเนาะนะคะใส่กับล้อสีดำนะคะรับกับคิ้วกับอะไรก็ลงตัวมากๆเลยนะคะนี่คือ เพิ่มสีสันในการขับขี่นะคะก็จะดูดีขึ้นเหมือนเรานะคะ ใส่เสื้อผ้าดีใส่รองเท้าดีก็สวยมั่นใจในการขับขี่นะคะที่สำคัญก็คืออ่ะเปลี่ยนยางเปลี่ยนอะไรก็มันเป็นส่วนสำคัญของรถยนต์นะคะไม่แพ้เครื่องยนต์เพราะว่าสิ่งเดียวที่จะสัมผัสถนนคืออะไรพี่หน้ายางเท่าฝ่ามือนะคะใหญ่มากหน่อยก็คือ2ฝ่ามือแค่นั้นเองเป็นส่วนเดียวที่สัมผัสกับถนนนะคะแน่นอนนะคะช่วงนี้หน้าฝน ฝนตกถนนลื่นนะคะความปลอดภัยชีวิตและทรัพย์สินก็ขึ้นอยู่กับเนาะนะคะลูกค้ายาง ส่วนสำคัญไม่แพ้ส่วนอื่นๆนะลูกค้าอันนี้ก็คืออยู่ที่ลูกค้าจะให้ความสำคัญในด้านใดและถึงเวลาเปลี่ยนของพวกนี้มีไม่มีมันก็ต้องหาเปลี่ยนนะลูกค้าบางคนเนี่ย เข้าใจพี่ไม่ค่อยมีสตังค์เลยช่วงนี้นะคะอยากจะได้ยางเปอร์เซ็นต์หรืออะไรเงี้ยแต่มันไปไม่ไหวแล้วจริงๆนะคะไปไม่ไหวแล้วก็คือมีไม่มีมันก็ต้องหาเปลี่ยนลูกค้าหนูก็เหมือนกันนะคะไม่มีตังค์หรอกก็ขอเขาผ่อนนะคะขอเขาผ่อนเนี่ยอย่างใส่รถใช้รถอะไรอ่ะยาริสน่ะก็ขอแบบ เรายังดีไงเราอยู่ร้านยางก็ขอเขาได้ ให้เขาหักเงินเดือนไปลูกค้านะคะ ประมาณนั้นลูกค้าเพราะว่าทำไงอ่ะมันไม่มีก็ต้องหาเปลี่ยนแล้วแบบว่าถ้าเป็นอะไรมามันไม่คุ้มไงพี่ๆนะคะเอาฝั่งนี้จะเป็นยางใหม่แล้วนะลูกค้า ฝั่งนี้จะเป็นยางใหม่ค่ะ ยางใหม่ก็มีตั้งแต่กระบะรถเก๋ง หนูขอยางสักหนึ่งเบอร์นะคะสมมุติว่าพี่ใช้อะไร รถเก๋งขอบ15นะคะยาริส Vios City Jet นะคะมีตั้งแต่ราคาย่อมเยานะคะกลางๆก็มีดีก็มีนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลคือดีทั้งหมดลูกค้าเพราะมันยางใหม่เนาะทีนี้ว่าลูกค้าเลือกสเปคแบบไหนนะคะวันนี้พี่มีงบประมาณแค่นี้ 5,500 พี่เอาแบบว่าไม่เกินนี้ได้ไหมราคานี้เดี๋ยวสักปีกว่า2ปีเดี๋ยวพี่มาเปลี่ยนใหม่ได้เลยลูกค้าหนูก็มีเดตัน185 60 15นะคะวีออสยาริสคือขายดีนะ4เส้น 5,500 ยางใหม่ปี24ด้วยเดตัน by Bridgestone นะพี่นะลูกค้าอาจจะไม่เคยได้ยินหรือไม่เคยคุ้นหูเลยเดตันเนี่ยมันยางอะไรครับน้องนะคะยางไทยพี่นะคะก็จะเป็นแบรนด์แยกย่อยของ Bridgestone ออกมานะลูกค้านะตัวนี้แล้วก็จะมี Dunlop ค่ะ Dunlop อยู่ที่ 7,000 ลูกค้า Bridgestone มี Bridgestone อยู่ที่ 9,800 แบบนี้ลูกค้ามีหลาย choice หลายราคาให้เลือกหรือจะเลือกเป็นแม็กพร้อมยางก็มี แม็กพร้อมยางเราก็มีรถเก๋งยาริส Vios City เนาะลูกค้ามี15 16ลูกค้าเลือกได้เลยนะคะนี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้มีสินค้าเข้าใหม่เปล่าลูกค้าเดี๋ยวหนูพาไปชม มีสินค้าเข้าใหม่หรือเปล่า อ่ะ เห็นนี่คุ้นหน้าคุ้นตาเลยลูกค้าฟอร์ดค่ะนะคะฟอร์ดมาทุกวันนะมีเติมใหม่ทุกวันเลยฟอร์ดแล้วมีแต่ใหม่ๆทั้งนั้นเลยนะพี่เพราะว่า คัดมาให้ลูกค้าแล้วค่ะสเปคเดียวคือถอดศูนย์จะถอดศูนย์ไม่ศูนย์ไม่รู้แหละแต่ว่าคือถ้าของมาที่ร้านเส้นสีหน้ายางต้องอยู่นะลูกค้าเนี่ยพี่ๆขามันใหม่นะใหม่นะคะ มันจะไม่ขับเลยเหรอน้องขับค่ะลูกค้าก็จะมีขับเคลื่อนย้ายในศูนย์บ้างเนาะ นะคะก็จะบอกไม่ได้เลยว่าอุ้ยลูกค้าขานะคะมันไม่ได้วิ่งเลยลูกค้าไม่ใช่ลูกค้าก็จะมีขับบ้างแต่ว่าการันตีแน่นอนเส้นสี อยู่ให้ลูกค้าเห็นทั้งสี่เส้นอ่ะพี่ๆนะคะ ตัวนี้จะเป็นขอบ17ขอบคุณนะคะลูกค้า มาจากไหนคะพี่ โอ้ลูกค้าจากสมุทรปราการนะคะขอบคุณค่ะลูกค้าถึง10,000 โลพี่แวะมาสลับล้อยางนะคะลูกค้าค่ะ ถ้าที่บ้านมีรถหลายคันพี่แวะมาอีกนะ เป็นไงลูกค้าหนูป้ายยาลูกค้าแล้วถ้าที่บ้านมีรถหลายคันพี่แวะมาอีกนะคะลืมบอกไปนะพี่น้องว่าที่หนูฝากบอกข้างบ้านพี่ด้วยนะคะว่านั่นที่ร้านหนูมีอ๋อนั่นก็เกินไปนะพี่นะ <laughs> นั่นก็เกินไปเนาะพี่เนาะ อ่ะนะคะฟอร์ดขอบ17ลูกค้าค่ะฟอร์ดขอบ17เนี่ยยางก็ขายดีลูกค้ายางก็จัดโปรนะไม่ใช่แต่แม็กพร้อมยางเนาะยาง4เส้น 14,500 บาทนะคะสำหรับ255 70 R17 ตัวนี้คือขาดไม่ได้เลยนะ ตัวนี้คือขาดไม่ได้เลยเพราะว่ายางนะคะก็เป็นทางเลือกให้กับลูกค้าที่ดีมากๆเลยสำหรับพี่ๆที่ใช้กระบะขอบ17 SUV PPV เนาะทุกค่ายเลยลูกค้าขา255 70 R17 เป็นทางเลือกที่ดีมากในตอนนี้นะคะราคา 14,500 น่ะพี่ว่าคุ้มไหมสำหรับยาง4เส้นนะคะสภาพยางคือไม่ต่างจากยางใหม่เลยนะคะยางปี 2024 เนาะนะคะ ยางได้เป็นยี่ห้อ Bridgestone Dueler HT 685ลูกค้าขานะคะเนี่ยราคาเนี้ยลูกค้าจ่ายได้เลยในสบายราคาที่มันสบายกระเป๋ากับอายุการใช้งานที่ยาวนานมากขึ้นและคุณภาพแบรนด์สินค้าก็คือแบรนด์ชั้นนำที่เราคุ้นหูกันอยู่แล้วเนาะลูกค้าเนาะอ่ะให้ดูดอกยางชัดๆพี่ๆนะคะเป็นไงลูกค้าไม่นะคะอันนี้อะไรเอ่ยอันนี้จะเป็น GR Sport นะคะ GR Sport นะอันนี้จะเป็นยางคู่ตัวเลยลูกค้าพี่เห็นไหมว่ามันก็จะขมุกขมัวนะคะมอมแมมนิดนึงเนาะเดี๋ยวพอมาถึงเนี่ยของพวกนี้มันคือของอยู่กับพื้นเนาะลูกค้าของมันอยู่กับพื้นของมันอยู่กับดินนะคะที่มันเป็นสภาพนี้ก็คือว่ามันอาจจะมันอยู่กับพื้นลูกค้า เดี๋ยวเราจะมาฉีดน้ำนะคะฉีดน้ำเช็คตำหนิล้างฝุ่นนะก่อนจะเข็นเข้าโกดังเข็นเข้าร้านไปให้ตั้งเป็นแถวไว้ให้ลูกค้าเลือกนะคะนี่คือการสกรีน QC นะคะใครเป็น QC ลูกค้านี่ก็จะมีน้องๆนะคะ QC นะคะทุกคนในร้านคือทำงานแบบเดียวกันหมดก็คือสลับเปลี่ยนหมุนเวียนกันนะคะมีทุกตำแหน่งลูกค้า <laughs> Audit หนูก็เป็น QC ก็ด้วยนะคะ ขายก็ได้นะคะ ไม่ได้เป็นอย่างเดียวคือไม่ได้เป็นเจ้าของร้านพี่นะอ่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วลูกค้าขานะคะ วันนี้ว่างคิวว่างคำถามที่ลูกค้ามักจะถามเสมอว่าวันนี้ว่างไหมครับนะคะ มีคิวหรือเปล่า พี่จะเข้ามาตอนเที่ยงว่างมากลูกค้าขานะ ลูกค้าชอบถามว่าร้านติดคิวไหมครับนะคะ ติดเที่ยงหรือเปล่า ไม่มีคิวลูกค้ามาได้เลยนะคะ น้องๆ standby รอลูกค้าแล้ว เหลือแต่ลูกค้ามาร้านก็เปิดแล้ว เหลือแต่ลูกค้าเปิด GPS มาร้านเท่านั้น โอเคนะคะ ลูกค้าขาร้านจะหยุดทุกวันพุธลูกค้าเปิด GPS เปิด Google Map มาเลยยางป้ายแดงต.เจริญการยาง อยู่จังหวัดปทุมธานีขอบพระคุณพี่ๆที่เข้ามารับชมติดตามนะคะ เดี๋ยวอาจจะเที่ยงหรือไม่ก็บ่ายเนาะมาเจอกันใหม่นะคะ ขอบพระคุณค่ะ